นะวันนี้เราจะมาทำการ modify ครับ ให้ช่าง modify สาเหตุที่มันแตกบ่อย ลูกปืนแตกบ่อยมากเลยคันนี้ เราจะทำการเอาไปกลึงครับ กลึงเบ้าลูกปืน ในตัวไหนที่มันต้องจับไอ้นั่นน่ะ ตัวไหนที่มันต้องจับไอ้
จับอะไร
ตัวเนี้ยไปแจตัวนี้จับไม่ได้บ่ มันเล็กบ่
ไม่
เดี๋ยวถอดไปหมดเลยครับทั้งชุดเลย แต่เราต้องถอดเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ชุดใบสีบ่ ชุดใบสีออกให้หมด บุ๊บบับบุ๊บบับเลยเว้ยเนี่ยเราจะถอดทั้งชุดตัวเนี้ยเราต้องถอดตัวคันชักออกด้วย แล้วก็เปลี่ยนซีลเพลาตั้ง เปลี่ยนซีลเพลานอน ก่อนจะเปลี่ยนเราก็ต้องไปกลึงก่อนโอ้นี่ดิแซมไอ้บูไอ้ตัวนี้มันออกมาบ่
ฮะ
ซีลบ่นี่ใช่ไหมตัวซีลมันออกมาบ่ลูกปืนแตกได้นี่เนาะ
ถ้าซีลมันรั่วลูกปืนก็แตกหมดครับ
บ่ทุบกันปุ๊บไม่ใช่เขาทุบตรงนี้เหรอเกือบหลุดละเออหลุดละหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อน ใครที่ ซีลรั่วบ่อยลูกปืนแตกบ่อยครับสาเหตุ เกิดจากเบ้าลูกปืนมันหลวม เดี๋ยวเราจะให้ดู แต่อันนี้เราเปลี่ยนแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง2 วันมั้ง เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดครับแล้วก็ให้ช่างกลึง เข้าโรงกลึงครับ อันนั้นคือรุดข้างในปะ
ไหน
ไอ้เมื่อกี้
รุดข้างในไปเลย
อันนี้มันอยู่ อันนี้มันรุดออกมานะ
อ๋อไม่เป็นไร
ค้อนไหม มีค้อน ในเสื้อแตกเลย โอ้ ถอดจนชินแล้วครับ เดี๋ยวพามาดู ว่ามัน สาเหตุที่มันแตก ลูกปืนมันแตก อันนี้เราก็ดู YouTube มาครับ ว่าสาเหตุที่มันแตกเพราะอะไร เฮ้ยมันติดน็อตตัวนี้ใช่ ต้องดึงตรงๆอ่ะ ไม่ใช่โอลิงมันขาดหรอวะไปงัดโอลิงโอ้ตาย
ขาดแล้ว มันขาดตั้งนานแล้ว
บ่ ขาดนานแล้ววะ เฮ้ยอย่างงัดให้น็อตให้นั้นจะ ดึงตรงๆออกมาเออ โอ้ลูกปืน โอ้แตกกระจายเลยเว้ย นี่ครับชุดตัวนี้แหละ มันเป็นไรไหมเนี่ย ดูเศษลูกปืนน่ะ ปืนแตกหมดเลย เดี๋ยวดูเบ้าตัวนี้กัน นี่ อันนี้จะเป็นเบ้าลูกปืนนะ ปกติมันจะแน่น อันนี้มันหลวม โอ้
โอ้โห
<laughs>
เอาเลยนะ
โอ้ย ตกหมดเลย เดี๋ยวพามาดูอีกทีนึง เนี่ย ตัวนี้มันเป็นร่องเลยเนี่ย อันนี้จะมีแผ่นชิมหนึ่ง ต้องไปพอกตัวนี้แหละด้วย หมุนก่อน อันนี้เราจะเปลี่ยนซีลเพลาตั้งด้วยนะ รั่วเลยครับ แต่เราต้องแก้ปัญหาตัวนี้ก่อน ถอดออกมาแล้วน่าจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ซีล ดูเศษลูกปืน นี่ครับ เฮ้ย ตัวนี้มันไปกินเสื้อเปล่าวะ ตัวไหนไปขูดวะ เอ้ย เฮ้ย เบอร์อะไร
เบอร์ 19 นี่แหละ
เอาตัวใหม่ มีตัวใหม่ไหม เบอร์ 19 นี่เหมือนจะรวมๆ ไป อึ๊บ แน่นเลยวะ พอ เดี๋ยวยิงเอา ตัวนี้เราไม่เคยถอดลงเลยครับ ด้านในมันจะมีแกนมาขับดอกจอก เอ้ย บายศรีบ่ เอ้ย ขับตัวไหนวะเนี่ย แกนเนี่ย
ฮะ
แกนตัวเนี้ย มันมาขับตัวไหน
ไหน แกนไหน
เนี่ย แกนที่โผล่ออกมาจากตรงเนี้ย
ขับซีลเพลาตั้งเลย
บ่ มันมีเฟืองบ่ ซีลเพลาตั้ง
ไม่มี
เออ ถอดมาได้ก็รู้ เพราะเราไม่เคยถอดเลยครับ
นี่แหละเนาะ
เปลี่ยนซีลเองก็ได้เด้เนาะ พูดถึงเนาะ เพลาตั้งอะ ถ้าถอดออกมาแบบนี้เนาะ
ไม่เคยถอด
ดูในคลิปก็ได้ จำน็อตได้ไหมวะ โยนเอา โยนเอาเนาะ อันนี้เราถอดครั้งแรกครับ ต่อไปเราจะมาถ่ายทำวิธีการเปลี่ยนซีลเพลาตั้ง เพลานอนเรารู้หมดแล้วครับ เปลี่ยนยังไงเพราะว่า ประมาณ10กว่ารอบแล้วมั้ง
อืม
เนาะ
ครับ
อันนี้จำได้หมดแล้ว สาเหตุเราก็รู้แล้วแต่ไม่มีเวลาครับอันนี้ เรามีเวลาก็เลยมาจัดเลยครับ นี่ถอดออกมามันจะมีแกนข้างในเล็กๆอันนี้ถอดได้ครับ นี่ สวมกลับไปที่เดิม ตรงนี้ก็จะเป็นเฟืองขับเหมือนกัน ตัวนี้ไม่เป็นไรชุดเนี้ย ปืน ง่ายขึ้น นี่ ตัวนี้แหละ สำคัญมาก มันหลวม ปกติต้องตอกเข้าครับอันนี้ไม่ได้ตอกเข้านะ แค่มือทุบๆเข้าไปแล้ว ต้องให้มันฟิต ปืนนี่ครับ เห็นไหม ออกง่าย มันหลวมนะ ยังไงก็แตก ตัวนี้ด้วยตัวนี้น่าจะ ตัวนี้มันเข้ากับตัวนี้บ่ ตัวนี้มันฟิตอยู่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้ออก ล้างดีๆ เดี๋ยวตอนกึ่งเราจะไปดูเขาทำยังไงนะ